Hello guys ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Querookger TV นะครับผมนะคิวคนเดิมเพิ่มเติมล้อหล่อนะครับ วันนี้ก็ มามารีวิวของอีกแล้วนะฮะ เป็นของสิ่งที่ อ่ามีน้องน้องเขาขอมานะครับ ก็จัดไปอย่าให้เสียนั่นก็คือ โฟกัสดิ อ่า มะเขือเทศ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตา ดอยคำนะฮะ จะรีวิวตาดอยคำฮะ รีวิวอ่าน้ำมะเขือเทศตาดอยคำเนี่ยแหละฮะ ก็ สรรพคุณอยู่ตรงไหนวะ มีอะไรบ้าง มีไขมัน มี โอโคเลสเตอรอลโปรตีนนะครับ โปรไฮเดรตทั้งหมด โอโอเค ก็น่าจะบำรุงสายตาเหมือนอะไรทุกอย่าง แต่ที่แปลกไปนั่นก็คือ มะเขือเทศ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วิตามิน A A C สูง จะอ้วกก็วันนี้แล้ววะ มา ดูดิ บอกไม่ ไม่ได้บอกให้เขย่าก่อนเปิดด้วยนะ โอ้เขย่าไปละ ช่างแม่ง แป๊บ ขอกันนักกันหนา เฮ้ย ไงจะไม่ได้ขอกันนักกันหนาเออ แล้วก็ รีวิวให้แล้วกัน มะเขือเทศมีอ่าแมงปอเกาะด้วย มันใช่ไหม เจาะเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็กลางคืนนะฮะ เวลากลางคืนก็ พูดเบาๆหน่อย เดี๋ยวคนเดี๋ยวบ้านตื่นฮะ นี่นะฮะ ดอยคำ ดอยคำ ดอยคำนะฮะ มาจัดไป ทำใจแป๊บนึง <coughs> มะเขือเทศ เก้าสิบเก้า มา ไปเลย เอาตรงๆนะ ไอ้ดอยคำเนี่ย เหมือนทิปโก้ที่ผมรีวิวมันนั้นเดะเลย รสชาติเหมือนกันเดะ ก็อร่อยใช้ได้ น้ำ น้ำแป๊บนึง น้ำ เอาน้ำ โอ้ย น้ำ ขอบอกเลยนะที่นี้ว่า ผมเป็นคนที่ชอบมะเขือเทศไม่ค่อยเท่าไหร่นัก แต่ก็พอกินได้นะฮะ คือความจริงตอนกลางคืนนี้มามาไม่ได้ทำอะไรฮะ ก็แค่มาเข้าห้องน้ำนะครับผม จริงๆมาเข้าห้องน้ำนะครับ ผมมาเข้าห้องน้ำทิชชู่นี้ก็เอาไว้อ่าเช็ดโต๊ะนะครับนะว่าอย่าคิดอะไรมากนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์และอยากจะให้ผมรีวิวคลิป อ่ารีวิวของอะไรก็เมนข้างล่างใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเมนเออไม่ใช่สิ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้นะครับ อยากจะให้รีวิวเกมหรือรีวิวของหรือรีวิวอะไรก็ได้ครับผม บอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวรีวิวมาให้ทำไมมันไม่ชอบโฟกัสวะขอเช็ดกล้องแป๊บนึง เออ เออ เช็ดกล้องทีนี่แม่งรู้เรื่องเลยนะฮะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยล่ะครับ Goodbye see you again นะครับ ดอยคำ ดอยคำใช่ไหม มึงดอยคำใช่ไหม Goodbye.